สวัสดีค่ะนะคะ คลิปนี้อยู่กับอุ๋มอิ๋มเช่นเคยนะคะ คลิปนี้ใครมองหากระบะในส่วนตัว Toyota Revo นะคะ ตัวนี้นะคะห้ามพลาดเลยนะคะ รับประกันเลยค่ะว่าคลิปนี้เนี่ยราคาโปรโมชั่นราคาพิเศษแน่นอน แถมที่สำคัญคลิปนี้ใช้เงินออกรถไปแค่ 1,000 บาทเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆ แล้วก็โปรโมชั่นดีๆจากทางเพจรถบ้านน้องปายสาขาบางพลีนั่นเองค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าตัวนี้เนี่ยนะคะโฉมของเขาเป็นยังไงนะคะแล้วฟังก์ชันภายในเป็นยังไงเดี๋ยวพากันไปชมด้านไหนด้วยเริ่มที่ด้านหน้าเลยละกันนะคะคันนี้เป็นตัว Toyota Revo ปี 2015 เครื่องยนต์ 2.4 รุ่นตัว E นะคะคันนี้นะคะด้านหน้ากระจังหน้าเป็นโครเมียมแบบนี้นะคะมีไฟตัดหมอกนะคะคันนี้นะคะ แล้วก็ไฟธรรมดานะจ๊ะ <laughs> ไฟธรรมดานะจ๊ะ นะคะมาพูดถึงยางแม็กบ้างนะคะคันนี้ยางใหม่แม็กใหม่นะคะคันนี้เลยนะจ๊ะสวยหล่อเลยนะคะแม็ก กระจกมองข้ามนะคะกระจกมองข้างนะคะเป็นแบบโครเมียมนะคะแล้วก็มีสัญญาณไฟบอกแล้วนะคะคันนี้เป็น Open Cab นะคะคันนี้นะตัว Revo ปี 2015 นะคะ ด้านหลัง นี่นะคะก็จะมีเป็นรุ่นตัว E นะคะเครื่องยนต์ 2.4 Hilux Revo นี้แล้วก็มีในส่วนของตัวบาร์ตรงนี้นะของเก่าลูกค้าเดิมแต่งมาแล้วนะคะ โอเคเดี๋ยวไปดูภายในกันค่ะว่านะคะว่าภายในครั้งนี้เนี่ยฟังก์ชันเป็นยังไงบ้างค่ะไปชมกันค่ะ โอเคนะคะตัวนี้ก็เป็นแคปเปิดได้เนาะเมื่อกี้พี่ตากล้องเปิดให้ดูแล้วนะคะภายในกว้างขวางนะคะปี 2015 เปิดมาปุ๊บนะคะแอร์เย็นมากคันนี้แล้วก็มีน้ำหอมหมีด้วยรสหอมมากเลยค่ะนะไม่ได้ขายของนะสปอนเซอร์ไม่ได้เข้านะคะแต่ว่าน้ำหอมเขาก็หอมนะคะ <laughs> พูดทำไมวะ <laughs> นะค่ะนะคันนี้นะเริ่มจากด้านซ้ายก่อนละกันนะคะคอนโซลด้านหน้านะคะก็เป็นสีดำนะคะแล้วก็มาพร้อมกับแอร์แบ็ก2ที่นะคะฝั่งคนนั่งนะคะแล้วก็ฝั่งคนขับนะคะ มีช่องใส่ของนะคะเกจด้านหน้า2ช่องเปิดเองด้วยเป็นไง ทำงานให้เป็น <laughs> นะคะขยับมาตรงนี้บ้างนะคะตัวนี้นะคะ ตัวหน้าจอก็เป็นเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะตัวนี้ก็สามารถนะคะเล่น FM ได้นะคะตัวนี้เปลี่ยนโหมดได้ FM AM นะคะเพิ่ม volume เสียงอะไรพวกนี้ได้นะจ๊ะแล้วก็ เชื่อมต่อโทรศัพท์ได้นะคะสาย AUX สาย USB นะคะคันนี้โอเคนะคะแอร์เย็นชื่นใจนะคะแอร์ก็จะเป็นแบบมือหมุนนะคะอุ้ย น้ำหอมหมีกระเด็น แอร์เย็นมากคุณขา แอร์แรงจริงนะ ฝาน้ำหอมหมีกระเด็นเลยอ่ะนะมีช่องใส่ของตรงนี้นะคะ คือสภาพภายในคือใหม่อ่ะโอ้โหสุดยอดนะคะคันนี้ปี 2015 นะ ตัวพลาสติกยังอยู่ครบนะคะ ตรงนี้ก็สามารถใส่แว่นตรงแว่นตาใส่ของอะไรได้จุกจิกเล็กน้อยค่ะพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย multifunction นะคะคันนี้นะคะก็สามารถเลือกโหมดอะไรได้ต่างๆ เพิ่ม volume เสียงเปลี่ยนคลื่นนะคะ แล้วก็ speakerphone นะคะ แล้วก็สามารถกดรับโทรศัพท์ กดวางโทรศัพท์ได้เลยนะคะ ตัวนี้ ก็เป็นเกียร์ manual นะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวกระจกแล้วก็central lock ประตูก็คือเป็นไฟฟ้านะคะ นะคะ กระจกข้างก็คือพับเป็นแบบไฟฟ้าได้นะคะ นี่เห็นไหมเอ่ยโอเคนะคะคันนี้ นะคะ เป็นแบบไฟฟ้าหมดแล้วนะคะ นี่ก็ภายในนะคะ ใหม่สะอาดเอี่ยมกว้างขวางนะคะ เดี๋ยวไปสรุปราคาด้านนอกกันนะคะแล้วก็เดี๋ยวทบทวนโปรโมชั่นอีกสักครั้งหนึ่งค่ะ นะคะ ใครที่เข้ามาแล้วนะคะแล้วก็มองหาในส่วนตัว Revo คันนี้นะคะ ตัวนี้ปี 2015 นะคะ ราคาพิเศษเฉพาะคลิปนี้เท่านั้นนะคะ ราคาโปรโมชั่นค่ะ คันนี้ตัว Revo ปี 2015 เป็น Open Cab นะคะ เครื่องยนต์ 2.4 รุ่นตัว E นะคะ คันนี้ราคาพิเศษอยู่ที่ 449,000 บาทนะคะลูกค้าค่ะ 449,000 บาทนะคะ ใครที่สนใจคันนี้นะคะ ใช้เงินออกรถเพียงแค่ 1,000 บาทเท่านั้นคันนี้อ่ะนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครที่สนใจถ้าสะดวกก็ทิ้งชื่อทิ้งเบอร์โทรไว้ได้หรือจะ capture หน้าจอทักหาแอดมินทาง inbox ได้เลยนะจ๊ะหนุ่มๆคนไหนสนใจก็ยังไงฝากคันนี้ไว้นะคะ ตัว Toyota Revo คันนี้นั่นเองจ้า